บางทีฉันอาจเพ้อใจ ทุกครั้งที่
HeHaa TV แกล้งวันเกิดทิวเจมส์ย้อนหลัง พาไปปล่อยกลางทะเลไกลเป็นกิโล แล้วทั้งสองคนจะกลับมาที่ฝั่งยังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราHeHaaTVนะคะ ก็วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่บางแสน
ใช่แล้ววันนี้
วันนี้เรามาทำอะไรโอ้
เบาๆ วันนี้เราจะมาแกล้งเจมตีกับทิวย้อนหลังวันเกิด
ใช่ ใช่แล้ว เพราะว่าเราอ่ะ คือตีเนียนแบบว่าแกล้งทำไปไม่เซอร์
ใช่แบบว่า
ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์ไปแล้วก็คือซื้อเค้กมาให้แล้ววันนั้นไง
เออเออเนาะ
อ่ะแล้วก็นั่นแหละ วันนี้เราก็จะเอาเขามาปล่อยกลางทะเลกัน
คือเราจะแกล้งให้พวกมันไปเล่น banana boat ใช่ป่ะหรืออะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วก็ทิ้งมันสองคนลง ให้เขาเทมันลงอ่ะ
นี่ใค รเป็น spy ให้พวกมันวะเนี่ย
เทมันสองคนลงใช่ไหม แล้วคนอื่นเขาก็กลับมาเราก็หนีมัน เดี๋ยวเราไปดูว่าแผนเราจะสำเร็จนะคะไปเลย
ไป
ตอนนี้พวกมันนั่งอยู่ที่ข้างในนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชายหาดแล้วนะคะ
บางแสนนะฮะบางแสนบางใจ
และเพื่อนๆนะคะ
บางทีฉันอาจเพ้อใจ ทุกครั้งที่เธอเข้ามาอยู่ใกล้ฉัน
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วพี่ๆเขาก็เตรียม
ใช่
banana boat ให้เรียบร้อยแล้วด้วย
เดี๋ยวเราจะส่งผู้ชายลงไปนะคะ
ใช่เพราะว่าวันนี้คือเมย์ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาแล้วหนูมีรอบเดือน
เราไม่เล่น
อันนี้คือ
จบอดเล่น
จบ
ไปเลย
เราก็จะไปเราก็ไปไหนดี
นั่งท้ายเรือ
เรากลับแบบเรากลับสะพานพุทธเลยนะฮะ เจมส์นั่งท้ายเรือ
กลับสะพานพุทธเลยเหรอเจนนั่งท้ายเรือ
ไอเจมส์หรือซีนั่งไหนดีวะไอเจมส์หรือซีนั่งท้ายเรือ
กูพร้อมไหมครับน้องบอล
นั่นเอาเสื้อซูชิไปนั่งนู่นแล้วไอซี
พร้อมไหมทุกคน
อ๋อ พร้อม เอาเสื้อผมไปใส่อ่ะดู
ใช่แล้ว
เสื้อก็ไม่หาเอามานะ
feel แฟนป้าทุกคน
เธอรู้ไหมใครคอยเอาใจแต่เธอ เธอรู้ไหมใครทำเพื่อเธอเท่านั้น
แฟนใครก่อน
ไม่อยากเป็นห่วงเลยว้ายเปียกแล้ว
ใช่ไหมไม่ดิ
พี่หนึ่งแล้วใครนั่งหน้า
ฮะ
เจมส์พันเนี่ย
นี่เจมส์พันไง
กูอ่ะเรือใหญ่เลยว่ะเพื่อน
รอบแรกนะคะหนูรู้ว่าพวกมันอ่ะจะทำเป็นเหมือนรู้ดีเราก็เลยให้เขารอบแรกอ่ะพามันเล่นเฉยๆรอบสองก็เล่นเฉยๆเหมือนกันแล้วก็กลับบ้าน
เพื่อ
ไม่ใช่
ไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้คนไกลอ่ะโอ้โห เดี๋ยวรอบสองอ่ะเราอ่ะจะบอกหลอกพวกมันว่าไฟเสียแล้วให้พวกมันสองคนอ่ะไปถ่ายเพิ่มเข้าใจปะแล้วก็ทิ้งพวกมันไว้ตรงนั้นบอกว่าเครื่องเสียเดี๋ยวทิ้งพวกแม่งไว้ตรง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนวะ
นู่นมาเขื่อนนู้น
มาแล้ว ดูนี่ดูนี่
ดูสิ
ไอ้ แบบว่าเหมือนคนเหมือนเด็กประมงอ่ะ ไอเด็กประมง
ดูมันกันดูกันเป็นหน
อุ้ยเขาพาพวกมันไปฆ่าทิ้งอุ้ยเขาพาพวกมันไปฆ่าทิ้ง
ไปเลย กูไม่รู้ บอบทุกคนบอบบอบ บอบบอบ บอบบอบ ไอ้เดียวบ้าน เดี๋ยวถ้ามึงจะไปมึงบอกกล้องนะ เดี๋ยวกูไม่ยอมอ่ะ
โอ้ยเยอะตัวอย่างนี้เลยตายตลอด
โซฟามันได้แค่2 คน
อ๋อ
บอกว่าน้ำหนักเกิน
เราก็บอกว่าน้ำหนักเกินอย่างนี้ถ้าว่าเราก็ทิ้งมันเลย
อ๋อทำไมช่วยอะไรเขาอย่างขนาดนี้ฮะ
พี่หนึ่ง
ได้แต่พี่หนึ่งมาพี่หนึ่งเป็นคนคิดแผนนี้นะ ไปแล้วรองเท้ากูเปียก
นี่ไง
เฮ้ย
สมุนผมเอง ได้
ทุกครั้งที่เธอเข้ามาอยู่ใกล้ฉัน จนฉันทำอะไรไม่ถูก
โอ้ยอย่าไม่มีชุดไม่มีชุด โอ้ยแค่เปียก
ร้องอย่างหมาเลยเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
My name is กุ๊กกุกัน
เนี่ย เอามาลองเอามาลอง
เฮ้ย พวกมึงเหมือนทาโรคาไอ้นี่เหมือนคนอับปลาทะเล
ไม่เดี๋ยววันนี้เราจะ ให้เพื่อนๆลองทุกอันเลยแต่ว่าโซฟาต้องไปกัน2 คน
ไปโซฟาก่อนปะล่ะให้สองคนให้นี่พักก่อนโอ้ย
พักก่อน
กูเห็นของลอยอยู่อ่ะ ไอ้ที่มันนั่งในปาก
ดูถูกศิลปะเหรอวะ
6 คน
พี่หนึ่งจะเอาใครไป
ขอโทษที่ทำเธอเสียใจฉันทำผิดไปแล้วจริงๆ
หนูจะให้พี่อ่ะถ้าสมมติว่าสะบัดมันหล่นคู่อ่ะก็ปล่อยมาตรงนั้นเลยแต่ขอไกลๆหน่อยอะพี่แล้วก็มันไม่หล่นจริงๆอ่ะพี่แกล้งทำเป็นเครื่องดับแล้วก็ให้มันลงก่อนแล้วพี่ก็ขับเลยหนี
ขับมาเข้าฝั่ง
มันเข้าฝั่งหนีมัน
พรุ่งนี้ค่อยไปรับมัน
ใช่พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวอีก3 วันอืดขึ้นมาไม่ต้องไปรับแล้ว
และตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะนั่งโซฟาแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าโซฟาเรานั่งกัน2 คนปะ
ใช่แล้ว
นั่งกัน2 คนพอ
พร้อมไหม
สู้สู้สู้
สู้สู้สู้ แต่ท่านี้เหรอ
เฮ้ยไหวไหวเดี๋ยวจะ
มึงไปท่านี้เลยเท่ทิว
มาม้วนให้หน่อยดิ
ก็กำลังที่จะ
นี้ก็กำลังไปแล้วดู
กูว่ากูไป
แล้วบ๊ายบายโบกมือด้วย
เพราะมันเกาะไม่เต็มที่อ่ะ
มันต้องหรือว่า
ไอซีรับบทคนนั้นอีกเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรมันเล่นสองคนมันเกิดมันไง
อุ้ยโคตรไกลอ่ะ
โคตรไกล
ลองกูไกลไกลเท่านั้นปะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ดูดิ
ลงจริงมันหนึ่ง
โอ้แม่งหมุนเลยอ่ะ หมุนน้ำวนน้ำวน
มันแข็ง
นาคานาคาพญานาค
ดูดิพี่เขาวนแบบเป็นสิบแล้วนะ
โอ้โหนั่นโคตรไกลอ่ะ
อุ้ยดูดิดูดิ
อุ้ยมันหนึบอ่ะ
อุ้ยทำไมมันไม่หล่นเลยวะ โคตรเก่งอ่ะ
พวกนี้แม่งใจมันสู้อ่ะ
ไม่ต้องงงไอ้ซีไม่ต้องงงกูเป็นไรกูหลุด หลุดแล้ว
พี่ครับเดี๋ยวลงรถแป๊บนึงได้ไหม
ได้
พอดีเรือผมไปเติมมันก่อน
ได้ครับ เฮ้ยติ๊กจ้ะ เฮ้ยติ๊กจ้ะ
ลงแล้วลงแล้วมันลงแล้ว
ได้ป่ะทิว
ไปแล้วไปแล้ว
หายใจเข้าลึกๆอ่ะลอยตัวไว้
ลงแล้วยังไม่ขับ ไม่ใช่จับข้างหลังมานะ
มันลงกันไปแล้วทุกคน
ไปแล้ว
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 ที่กูเห็นอ่ะคือแบบว่ามันมีสองจุดอยู่อ่ะ
โดนอ่ะ
รู้เหรอ กูว่าอยู่พี่น้ำมันจะหมดทำที่ไหนอ่ะโดนเทงโดนเทงไม่ โดนแกล้งอ่ะ ใหม่วะมึงเพิ่งรู้เหรอไอ้เจมส์เราก็แกล้งเขาไปเราหายไปเลย เจมส์ไม่ต้อง เขาไม่โดน อย่านี่มันอยู่ตรงน้ำอ่ะ 1 2 นี่ไม่เนียนไม่เนียนตำนาน
ไม่รู้ได้ไงมันบอกว่าอะไร
มันทำยังไง
โอ๊ยมันว่ายน้ำอ่ะมันว่ายน้ำกลับมา
รู้จักนี่เปล่ารู้จักเลลี่เปล่า
ไอ้ข้าไม่ตาย
ตอนอาบิเซ่เก่งกันด้วย
จากนู้นมานี่ก็มานี่ก็
มึงมันว่ายน้ำเว้ยมันว่ายน้ำจริง มึงมันว่ายน้ำ
โกโปรหนึ่งตัวว่าทำไมให้กูเริ่มคนแรก
และทิ้งแม่งไว้
มึงมาดูดิ
แม่งคงว่ายกลับจริง
กูถามยังเหอะ ชีวิตมึงนี่กูต้องมานั่งจมน้ำกับมึงกลางทะเลจริง ทำไมต้องเป็นมึงวะ
เดี๋ยวเราให้พี่เขาไปรับเลยกลัวมันเป็นอะไรขึ้นมานะคะ พี่คะไปรับเลยค่ะ โน่นพี่เขาไปรับแล้ว
โกโบลี
เฮ้ยช่วย
ได้ไหมรีบจับเชือกเลย รีบจับเชือกเลยอ่ะ มันรีบจับเชือกเลยอ่ะไปมาดูกัน นี่นะคะตอนนี้ก็ ซีนกับเจมพัท
กูไปทางนั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดเดี๋ยวถ่ายหน้ากูก็ได้
กูไปทางน้ำ
ตอนนี้นะคะซีนกับเจมพัทไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
โอ้อะไร
อ้าวความรู้สึกเป็นไงบ้าง
จะอ้วก แค่ไม่เคยเห็นว่า ใครเขาเอามาทิ้งกลางทะเลเพราะบอกน้ำมันหมดเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน
เห็นอยู่ไอ้เจนตีทำหน้าเหวออยู่
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแกล้งแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วย แล้วก็ คอมเมนต์มาว่าอยากให้แกล้งใคร แล้วก็รอดูว่าเดี๋ยวจะมีเป็นวันเกิดใครอีกนะคะ ก็ติดตามดูได้เลยสำหรับนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย